เตรียมตัวก่อนเรียนคอร์สจับมือทำค่ะ มาดูกันว่าก่อนเรียนต้องเตรียมอะไรมาบ้างนะคะ ก็จะมี 5 ข้อตามนี้เลย ข้อที่ 1 ก็คือสร้างเพจค่ะ แต่ว่าถ้าใครมีแล้วเนี่ย ข้อนี้ข้ามไปได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 นะคะก็คือ อย่างน้อยให้มีโพสต์ในเพจ 2-3 โพสต์นะคะ เพื่อเราจะได้พร้อมยิงเลย ตอนเรียนเราจะพายิงเลยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือ เข้าตัวจัดการโฆษณาค่ะ เพื่อเช็คความเรียบร้อยว่าบัญชียังอยู่ดีไหมโดนปิดไหมนะคะ แล้วก็เราจะได้ไปข้อที่ 4 ก็คือเชื่อมบัตรเครดิตและเดบิตด้วยนะคะสำหรับใครที่เคยยิงแล้วเคยเชื่อมบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ข้ามไปได้เลยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือดาวน์โหลดไฟล์ Excel เอาไว้คำนวณเรื่องของกำไรแล้วก็ค่า ad นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีเพจเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสร้างเพจยังไงนะคะ เริ่มต้นนะคะก็คือให้เราเข้าไปล็อกอินนะคะ Facebook ของเราในคอม ก็คือพิมพ์ว่า www.facebook.com เท่านี้เลยค่ะ Enter มันก็จะเข้ามาหน้า Facebook ของเราให้นะคะ แล้วถ้าเราจะสร้างเพจเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ ให้เรามาคลิกคำว่าเพจตรงนี้นะคะ ตรงแถบด้านนี้ เดี๋ยวขยายหน้าจอให้เพจตรงนี้นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้ว ให้เราคลิกคำว่าสร้างเพจใหม่ค่ะ ข้างบนนี้เลย พอคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราใส่ชื่อเพจลงไป ใส่หมวดหมู่คำอธิบายนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สมมุติว่าชื่อเพจ โอเค หมวดหมู่ ถ้าของใครเป็นแบบเสื้อผ้านะคะ ลองพิมพ์ดูได้เลย ถ้าเกิดว่ามีมันจะขึ้นมาให้ แต่จริงๆ หมวดหมู่ตัวนี้ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบตรงเป๊ะๆขนาดนั้นก็ได้นะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าแบรนด์ เครื่องแต่งกายอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นสายเสื้อผ้า อสังหาก็มี หรือใครเป็นร้านอาหาร ก็ลองพิมพ์ดูได้ค่ะ ก็จะมีร้านเสริมสวย ร้านเสื้อผ้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านซ่อม มีเยอะแยะนะคะ ร้านขายยา หรือว่าบ้าน ขึ้นกับว่าของเราเนี่ยเป็นธุรกิจอะไร สินค้าสำหรับเด็กก็มีนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเจาะจงเลย โอเค ของมิ้นก็จะเป็นเลือกเป็นประเภทของเรานะคะ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยละ ใส่ชื่อ ใส่หมวดหมู่ แล้วกดสร้างเพจ โอเค ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมา ตรงรูปโปรไฟล์กับรูปหน้าปก อันเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลังก็ได้นะคะ ในมือถือก็ได้ เสร็จแล้วบันทึก เท่านี้การสร้างเพจก็เรียบร้อยนะคะ การสร้างเพจก็เรียบร้อย อันนี้ถ้าเกิดว่ามันเด้งตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้คือเขาถามว่าจะเชื่อมกับ WhatsApp ไหม ก็คือไม่เชื่อมเนาะ เราจะไม่ได้เชื่อม ให้เรากดกากบาทไปนะคะ แล้วก็กดออกเลยค่ะ เท่านี้เราก็ง่ายๆนะคะ เราก็ได้เพจมาเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะไปกดเพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะ เพิ่มในมือถือหรือเพิ่มในคอมก็ได้เหมือนกัน กดรูปกล้องตรงนี้ค่ะ แล้วมันก็จะให้เลือกรูปนะคะ มินแนะนำว่าทำในมือถือก็จะง่ายกว่าเนาะ ทุกคนอย่าลืมไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Business Suite ด้วยนะคะ ตัวนั้นจะเป็นตัวจัดการเพจค่ะ ในมือถือ เราสามารถโพสต์ตรงนั้นได้ หรือว่าอัพรูปต่างๆได้หมดเลยนะคะ ทีเนี้ยเวลาสร้างโพสต์ก็คือนี่เลยค่ะ ตรงนี้ก็คือการสร้างโพสต์ ถ้าเราจะสร้างโพสต์เราก็กดตรงนี้นะคะ มันก็จะมีให้เขียนแคปชั่นนะคะ เขียนแคปชั่น แล้วก็อันนี้คือการเพิ่มรูปภาพค่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอารูปอะไร โอเคค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะลองอัปโหลดรูปนะคะ เป็นรูป หนังสือ โอเค อันนี้เราก็สามารถที่จะเตรียมรูปมาไว้ก่อนนะคะ เหมือนทำรูปไว้ก่อนถ่ายรูปสินค้าของเราเอาไว้ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็อาจจะใส่แคปชั่นด้วยนะคะ อันนี้ก็ มินแนะนำว่าให้ไปดูในบทคอนเทนต์ค่ะ ในคอร์สออนไลน์ ที่เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ ไปดูบทนั้นก่อนได้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะออกแบบได้ค่ะ ว่าเราจะใช้คำประมาณไหนเพื่อให้ดึงดูดกลุ่มลูกค้านะคะ อันนี้มินก็ก๊อปแคปชั่นมาเลยนะคะ พอดีมินทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เราก็ตรวจความเรียบร้อยแล้วเราก็โพสต์ได้เลยนะคะ เท่านี้เลยค่ะ นี่ก็คือการโพสต์นะคะ การสร้างเพจและการโพสต์ทุกคนอย่าลืมไปอัพรูปภาพอีกทีนึงนะคะ ประมาณนี้เลย ถัดไปข้อที่ 3 เป็นการเข้าตัวจัดการโฆษณาค่ะ ตัวนี้เป็นการเข้าไปเพื่อเช็คว่าบัญชีเราเนี่ยใช้ยิงแอดได้ไหม จะติดปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ มาดูกันต่อนะคะ ก็ เริ่มต้นเลยให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซเรานะคะ แล้วก็คลิกบวกข้างบนนี้เลยค่ะ บวกก็คือแท็บใหม่นะคะ คลิกแท็บใหม่ขึ้นมาเลย พอคลิกแท็บใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ให้พิมพ์ว่า www.facebook.com/admanager ค่ะ adsmanager ค่ะ แบบนี้นะคะ www.facebook.com/admanager ตรงนี้ทุกคนสามารถเปิดเอกสารแล้วทำตามเอกสารได้เลยนะคะในเอกสารเนี่ยจะอยู่หน้าที่ 2 เป็นต้นไป จะเป็นบทของการเตรียมตัวก่อนเรียนนะคะ พิมพ์ตามเอกสารได้เลย แล้วก็ enter เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ผิดมันจะไม่เข้ามาหน้านี้ให้เนาะ แต่ถ้าพิมพ์ถูกต้องเนี่ยมันจะขึ้นหน้าแบบนี้มาให้ค่ะ หน้านี้เรียกว่าตัวจัดการโฆษณานะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีเขียวเขียวแบบนี้นะคะ ตรงคำว่าสร้างเนี่ย แปลว่าบัญชีเนี้ยใช้งานได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าของใครเนี่ยมีสีแดงๆขึ้นประมาณว่าถูกจำกัดบัญชีโดนปิดนะคะ อันเนี้ยแปลว่าเราไม่สามารถที่จะยิงแอดได้นะคะ ในเฟซนี้บัญชีนี้ เราอาจจะต้องทักไปหาแอดมินใน LINE ค่ะ ว่าถ้าเจอแบบนี้จะต้องแก้ปัญหายังไงนะคะ เป็นเคสเคสไปเนาะ ก็คือให้เราเช็คก่อนว่าของเราเนี่ยโอเคไหมเขียวปกติเลยไหม ไม่มีอะไรแดงๆเด้งขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขั้นตอนการเข้าบัญชีโฆษณานะคะ ทีนี้ step ถัดไปก็คือการผูกบัตรค่ะ การเชื่อมบัตรเดบิตหรือเครดิตนะคะ พอเราเข้ามาหน้าตัวจัดการโฆษณาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราคลิกที่ขีด3ขีดนะคะ ตรงมุมซ้ายบน ตรงนี้คือเหมือนเมนูอะค่ะ คลิกเมนูเข้ามา แล้วให้เรามองหาคำว่าการเรียกเก็บเงิน ของบางคนอาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ เนี่ยต้องเลื่อนลงมาดู แต่ละคนเนี่ยจะอยู่คนละตำแหน่งกัน ถ้าข้างบนมีก็คลิกได้เลยนะคะ คลิกคำว่าการเรียกเก็บเงิน 1 ครั้งค่ะ พอคลิกมาแล้วนะคะ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเรานะคะจะต้องไปเชื่อมบัตรก่อน วิธีเชื่อมบัตรก็คือให้คลิกคำว่าการตั้งค่าการชำระเงินข้างบนนี้เลยค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ โอเค ให้เราคลิกปุ่มว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินค่ะ ตรงนี้ปุ่มสีฟ้านะคะ การเติมเงินเนี่ย มันจะมี2แบบ มันจะมีแบบเติมเงินกับแบบตัดบัตร ถ้าให้มินแนะนำคนที่เป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มนะคะ มินแนะนำว่าให้ใช้แบบ ตัดบัตรค่ะ เพราะว่าแบบตัดบัตรเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ เขาจะให้เรายิงก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินทีหลัง แต่ถ้าเติมเงินเนี่ยเราต้องจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยยิงได้ มันก็จะต่างกันนะคะ พอขึ้นมาแบบนี้ให้เราเช็คนะคะว่า ตรงประเทศเนี่ยเป็นไทยแล้วหรือยัง สกุลเงินเป็นบาทไหม แล้วก็โซนเวลานะคะ ต้องเป็นบวก07เวลากรุงเทพ ถ้าตรงนี้ของใครไม่ได้เป็นแบบนี้สามารถคลิกตรงนี้ค่ะ เพื่อหาคำว่าบวก07เวลากรุงเทพได้นะคะ แล้วก็ติ๊กเลือก ถ้าใครเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ กดบันทึกได้เลย พอบันทึกมาตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราเลือกเป็นบัตรเดบิตหรือเครดิต ก็คืออันแรกสุดนะคะ เลื่อนลงมาสุดเลยแล้วกดถัดไปค่ะ ตรงนี้ก็คือใส่ชื่อนะคะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อบนบัตร แต่เป็นชื่อที่ตอนเราไปเปิดบัญชีก็ได้ค่ะ ชื่อจริงกับนามสกุลค่ะ ภาษาไทยหรืออังกฤษก็ได้นะคะ ตรงนี้ ถัดมาคือหมายเลขบัตร ก็คือหน้าบัตรเนี่ย เราจะมีหมายเลข ข้างหน้าบัตรนะคะ 16 หลัก ก็เอาตรงนั้นมากรอกได้เลยค่ะ ตรงนี้คือ วันหมดอายุของบัตรนะคะ ก็ใส่ลงไป ส่วน CVV ตรงนี้ค่ะ มันคือ เลข 3 หลักหลังบัตร มันจะเป็นรหัสความปลอดภัยนะคะ แล้วก็พลิกบัตรไปด้านหลัง แล้วก็ใส่ตัวเลข 3 หลักลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใครที่กรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านนะคะ มันก็จะขึ้นว่าสำเร็จแล้ว แต่ถ้าใครไม่ผ่านเนี่ย มันจะขึ้นว่าบัตรถูกปฏิเสธด้านบนสีแดงนะคะ จะขึ้นตำแหน่งข้างบน ถ้าเกิดว่าในกรณีที่บัตรถูกปฏิเสธ แปลว่าเราจะต้องโทรหาธนาคาร แล้วก็แจ้งธนาคารค่ะว่าต้องการเชื่อมบัตรกับ Facebook เพื่อโฆษณา ธนาคารเขาก็จะเช็คให้ค่ะ ว่าบัตรเนี้ยมันยังไม่ถูก Verify หรือเปล่า หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารก็ได้นะคะว่าต้องการ verify บัตร คำว่า verify พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดใช้งานช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ ธนาคารเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะบอกวิธีนะคะ บอก step ว่าต้องทำยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่แน่ใจ ว่าทำถูกไหม ให้ลองทักไปหาแอดมินใน LINE ได้เลยนะคะ แอดมินใน LINE ก็จะรู้วิธีแก้ปัญหาเนาะว่าจะทำยังไง โอเค ก็ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดตรงนี้ไปเลย ถ้าสมมติว่าใครใส่บัตรแล้วนะคะ เราจะเห็นช่องตรงนี้ เดี๋ยวมิ้นเปิดตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่บัตรสำเร็จแล้วนะคะ ตรงวิธีการชำระเงินเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นบัตรของเราขึ้นมาค่ะแบบนี้ แล้วก็เขียนว่าหลักนะคะ ก็คือมันจะตัดบัตรเนี้ยเป็นหลักเลย ถ้าเสร็จแบบนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเชื่อมบัตรกับ Facebook ค่ะ โอเค มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ในการเตรียมตัวก็คือดาวน์โหลดไฟล์ Excel ค่ะ วิธีดาวน์โหลดง่ายๆเลยค่ะ ก็ให้เรากลับไปที่แชทของครูมินนะคะ ตอนสมัครเรียน ตรงนี้เลยเนาะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมก่อนคอร์สซูมนะคะ ให้เลื่อนมาที่ข้อที่ 2 นี้ค่ะ โหลดไฟล์ Excel ลงเครื่องคอมนะคะ ก็คือลิงก์นี้เลย ก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาเจอแบบนี้เนาะ ให้เราคลิกเลยค่ะ ตรงคำว่าสูตรคำนวณงบ by ครูมินนะคะ โอเค พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะเด้งเป็นดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ แบบนี้ เราก็กดตรงนี้เลยค่ะ ตรงไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ ถ้าถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้เลย ให้เราลองเช็คด้วยค่ะว่า ตรงช่องสีขาวเนี่ย เรากรอกอะไรได้หรือเปล่า พิมพ์เลข 5 อะไรอย่างเงี้ยนะ สูตรมันขึ้นไหม กรอกได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าได้แปลว่าโอเค ใช้งานได้ปกติ แต่ว่าถ้าของใครเนี่ย ไม่สามารถพิมพ์ลงไปได้นะคะ แถบด้านบนเนี่ย มันจะมีคำว่าเปิดใช้งานการแก้ไข ให้คลิกเลยนะคะ มันจะเป็นปุ่ม เปิดใช้งานการแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะเป็นคำว่า editing นะคะ เป็นแบบ edit ก็ลองคลิกได้เลย มันก็จะสามารถที่จะพิมพ์ได้นะคะ เท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการเช็คแล้วก็เตรียมตัวกันก่อนที่จะเข้าเรียนจริงนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นการเช็คก่อนที่จะเข้าเรียนจริงนะคะ ว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะลงมือทำแล้วแน่นอน ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ โอเคก็อย่าลืมไปทำให้ครบทั้ง 5 ข้อเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่มิ้นอยากฝากไว้ก็คือ ใครที่ทำครบแล้วเนี่ยอยากให้ confirm กับแอดมิน ทาง LINE นะคะ ส่งไปทาง LINE ว่าทำครบ 5 ข้อเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นการเช็คชื่อเข้าเรียน เพราะว่าถ้าใครเนี่ยไม่ได้ทำหรือทำไม่ครบทั้ง 5 ข้อเนี่ย อาจจะไม่ได้เข้าเรียนนะคะ เนื่องจากติดปัญหาบัญชีโดนปิดบ้างหรือไฟล์ Excel ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะติดขัด เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเช็ค 5 ข้อแล้วก็ทักไปหาแอดมินใน LINE นะคะว่าทำทั้ง 5 ข้อเรียบร้อยแล้วไม่ติดตรงไหนนะคะ โอเค แล้วเจอกันในคอร์สเรียนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน